มาดูความเป็นอยู่ของ นายทหารนายตำรวจชั้นประทวนนะครับที่อย่างอย่างที่สภาพที่ท่านเห็นเนี่ยใช่ไหมครับ ก็ความปลอดภัยความแออัดนะครับแล้วก็สภาพที่เก่ามาหลายสิบปีอย่างอย่างตรงเนี้ยเป็นพื้นที่ชั้นเดียวที่จะสร้างเป็นตึกเท่าที่สามารถสร้างได้เพราะพื้นที่มันเล็กเหลือเกิน แต่เขาจะทำให้ก่อนเพราะทางท่านผู้บัญชาการทหารเรือบอกตรงเนี้ยมีความต้องการสูงเพราะอยู่ใจกลางเมือง แต่ว่านอกเหนือจากนั้นจะทำคู่ขนานกันไปเลยก็คือจะไปทำที่ป้อมพระจุลที่จังหวัดสมุทรปราการใช่ไหมครับนะฮะตรงนี้ก็มีความต้องการก็จะทยอยทำให้ นะครับเพราะว่าผมเชื่อว่าเรื่องของชีวิตความเป็นอยู่ของนายทหารชั้นประทวนเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ เพราะว่าเราเองเราเราเราก็ต้องการจะยกระดับชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนทุกๆระดับ ทุกๆหมู่เหล่า นะครับเขาเองเขาก็เป็นรั้วของชาตินะครับเราเองเราก็อยากให้พี่น้องประชาชนทราบว่าถ้าเกิด สมัครใจเกณฑ์ทหารเข้ามาแล้วเนี่ยทางกองทัพทุกๆกองทัพเนี่ย ดูแลเป็นอย่างดีอยากอยากจะมีแม่แบบ ของการอยู่อาศัย ไม่ว่าจะเป็นหนึ่งห้องนอนหรือสองห้องนอนหรือสามห้องนอนเป็นไปได้ไหมว่าเราจะมีห้องออกกำลังกายใช่ไหมครับ หรือว่า ห้องสันทนาการที่อยู่ข้างล่างหลายๆอย่างเนี่ยผมว่าปรับปรุงให้ชีวิตความเป็นอยู่ดีขึ้นได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องใช้เงินมากขึ้นผมว่าผมว่าทุกเหล่าทัพเก่าหมดครับเก่าจริงๆนะครับไปที่พวกท่านไม่ได้ไปกับผมที่ที่เมืองกาญก็ต้องก็เก่าสภาพก็ใกล้เคียงหรืออาจจะแย่กว่านี้ด้วย นะครับทำมาตั้งแต่ปี เขาจะปีผมเกิดสองพันห้าร้อยห้า สองศูนย์ สองห้าศูนย์ห้า นะครับสภาพแวดล้อมก็แย่นะครับเราเราก็อยากทำให้ใหม่ นะครับแต่ว่าเร็วเร็วเท่าไหร่ขึ้นอยู่กับ ผังเมืองขึ้นอยู่กับการที่ต้องขออนุญาตของของสวรด้วยถ้าหกเจ็ดทันถ้าเกิดถ้าเกิดหกเจ็ดทันก็เดี๋ยวก็จัดการให้นะครับ แต่ถ้าเกิดไม่ทันก็เดี๋ยวเอางบกลางทำให้ไม่ไม่ต้องห่วงครับเรื่องนี้เป็นเรื่องเป็นเป็นเรื่องสำคัญ